เอ้ย
น้ำโมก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 
น้องเพชรว่าไข่ได้เป็นวัดได้
อ่ะไม่กินเหรอลูก
อ่ะก่อนก่อนก่อน
เอาจะใส่ไหมรองเท้าเนี่ยเอาเอา
หายป่วยไวๆนะคะเต้าแฝดค่ะ
เอาใส่ใส่ใส่
ผิดอากาศค่ะพี่น้อง เขาไปทุกจังหวัดเลย ก่อนที่จะไปกรุงเทพเขาก็ไปอยู่ซัมสูง คืออีพ่อบอยบ้านแหละอีพ่ออีพ่อบอยว่าบ่มีเสื้อผ้าใส่แล้วแล้วนี่
ไม่เอา
หลายหลายบ้านมาเนี่ยเอาส่งไว้ทางหนึ่งเสียไว้ทางหนึ่ง
ไม่ใส่เหรอลูก
ใจ
ย่านนี้อย่าง
ย่าน
ย่านนี้อย่าง ย่านนี้อย่างคะ
ขอ
อีหลาสิบ่ใส่สีรองเท้านี่ไปบ่เต้นนั่น อ่ะเต้นกับ
เต้นเต้น
อ่ะเต้นกับต้องใส่รองเท้า
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
เอาแล้วจะเอาคู่นี้
ใส่กระบาด
เอาเอาคู่นี้เหรอคะ
บอกคุณนั่นดอกคือปลายมันเปิด
เออแล้วมันก็เปิดคู่ครับ
อะไรนะลูกอะไรอะไรคะ น้องเพชรอะไรลูกโอโออ๋อโอโอ
นี่เนี่ย
โอโอพ่อทิชชู่หน่อย ทิชชู่หน่อย
เอาคู่นี้ไหม
นี่นี่บอกกัน
คะ โอ้โอ
สวยน้องเพชรสวย
น้องเพชรสวย อ้อโอ อ้อโอ
โอ้โอ
โอโอโอ ขึ้นได้ไหม
เอา
โอ้ย อุ๊บโอ้ย อุ๊ยอุ๊ยดาวมาแล้วโอ้ยไอ้ไอ้นี่มาแล้ว ดาวมาแล้วดาว โอ้โอ ไหนดาวไหน ไหนเมื่อกี้ โอ้โออย่า
ไม่เอา
โอ้โอ no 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 ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่ทำไม่น่ารัก
หนู
อย่า
เอาไปเก็บแล้วไปเก็บ
อย่าลูกอย่า
ไปเก็บแล้วค่ะ ไปเก็บแล้วไปเก็บแล้ว
โอ้โห
ให้จำให้จำยกมือขึ้น ให้จำยกมือขึ้น
โอ้ย โนยาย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 แม่ประวิตร
เกือบแล้วน้องปอยมือเร็ว
เอารองเท้าบนใส่แหม่สิไปสิไหน
ไม่ให้ไป ถ้าใครไม่ใส่รองเท้า
เห็นไหมยายบอกว่าถ้าใครไม่ใส่รองเท้าไม่ให้ไป โอ้โห เอาคนดีให้กันละบัด เบื้องหน้าเนี่ย แม่เบื้องขึ้นหนาปะเนี่ย มามามาป้าเป็นหวีผมให้
แท็กมือนะ โอ้โอ้
นะหวีผมให้นะอ่ะนั่งลง มาป้าเป็นหวีให้
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหก เก๊กกโอเค
มาป้าพิขอหวีหน่อยค่ะ มาป้าพิหวีผมให้ ใครจะทาแป้งเหรอ
ดูหน้าตาเพชรเทแป้งอีกแล้วประวิตร ไม่เหลือ
โอ้ยไม่ทัน
ใส่เลยใส่หน้าเขาเลยตอนนี้
ไปกัน
ใส่ตรงนั้นเลยเสียดายแป้ง
อ่ะพี่พลอย พี่พลอยใส่แป้งอ่ะ
โอ้ยมาทาขาค่อย
อืมทาขา
โอ้ ทาหน้าเนาะทาหน้าเลยทาหน้า
ประวิตร
อาณาประวิตรเลย
หน้าหน้า
อาณาประวิตรเลยหน้าประวิตรอยู่ไหนเออ
โอ้ ย อ่ะ
แขน
ขอบคุณค่ะ โอ
เอาทาทา
้ย
ทาเอ้ย
มาป้าวิทย์สิ คอยจิได้มัดบ่เนาะผมเนี่ย
ฮานา
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออ โอเค
สวย
ขอบคุณค่ะ เอาไปทาให้ลุงนิวทาให้ลุงนิว ไปไปทาให้ลุงนิวนู่น ย่านบ่
ย่าน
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 ย่าง
ย่านผู้ใด
ลุงตัวใหญ่ย่าน
ย่านผู้ใด อ่ะไปทาให้นู่นนู่นนู่นไปทาให้ลุงนิวไป
แล้วทำมือหน่อยทำมือ
อ่ะทานมือให้ลุงนิวนะ
แท็กหน่อยแท็ก แท็กติ้งมือ
ตาเสิบๆตาว่าได้ขึ้น
ไป ไปแล้วเป็นไดล่ะย่านบ่
เอ
อืม
เอ้
อเก่งเก่งเก่ง
ยย่านได้ซ้ำใด
เก่งเก่ง
เก่ง
อยู่นี่
เก่งเก่ง
สิงโตน้อยเก่งจัง
เอามามา
เอาไปไปให้ไหม
ย่าน
ย่านมันไปจับเขา
ย่านพะนะ
ย่านกับมาค่ะ
นั่งเอาเลยนั่งเอาเลย
เออทานประวิตร
โอ้
เอ
สวย
จ้
อ
สวยจัง
า
เออ
เลย สวย
ข้างนี้ด้วยสิ
สวย
เออมือหน่อย
จ้า
เออ
โอ้ยสวัสดีจ้า
จ้า
เออ
เอาทาให้สวยๆค่ะ
อ่า
เอาแก้มหนูมาเอาแก้มหนูมา
เอาใหม่เอาใหม่หมดละแป้งหมด
อาทาสวยๆนะคะ
สวยจัง
เบิดแล้ว
เมีย
เบิดแล้ว เอาแก้มมาป้ามินให้แก้มหนู เอาแก้มหนูมา เอาแก้มหนูอ่ะ
อืม อืมอืม
ถ่ายรูปสวยสวยจังเลย
เออเออ เออ อ่าฮะ อ่าฮะ เอาใหม่เอาใหม่ประวิตรเทใส่ใหม่ป่
ที
ระวิตรเทใส่มือหน่อย
อ่ะ
เอามือมา
ป้ามินให้ในมือนะคะอ่ะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
น่ะ
อีกข้างหนึ่งมา
อืมแต่ถ้า
นี่ไงข้างนี้มี
แต่คนนั้นอาจจะทำอย่างนี้นะ
ข้างนี้มี
แลน อ๋ออยู่โน่น
ไปแล้ว
อันนี้ ใจไหม จว
ชัดนะคะ
ย สวย
เอาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้
อืม นี่หน้าผากหน้าผาก หน้าผากไหนจมูกไหนจมูกอยู่ไหนจมูก จมูกอันนี้ตาไหนจมูกประวิตรจมูกไหนปากปากปากไหนหูอยู่ไหนเออตาไหนหูประวิตรหูไหนผมล่ะผม ผมประวิตรผม
โอ้โหจักหมดแล้ว
อืม ไหนคอคออยู่ไหนคอ อ่า
เก่งทำไมหนูเก่งอย่างนี้
เบิ่งโทรทัศน์คนเดียวก็ได้
เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม
นิ้วนี้
เยี่ยมเลย เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมมากค่ะ
มือผม
ผม จมูกอยู่ไหน จมูกอยู่ไหน
ใครมาแล้วนั่นนั่นนั่นู
จม กจมูก
แม่เปิดแล้วนั่นนั่นเขาหาแม่แล้ว
ปาก
เอาเหรอ
เขาไปหาแม่แล้ว
ตา
รุ่นแม่มาแล้วน่ะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้วป๊าป๊าเปิดห้องแล้ว
ป๊าป๊าหรือแม่
แม่
แม่
ป๊าป๊าอยู่นอก
เออแม่
ทาเขาห้อง
เห็นละ
อีโม่
จ้า
ทาเขาห้อง
นะ พ่อใจพ่อ
ก็
อืมปอ
เห็นแม่ถามหาพ่อเว้ย
เออ
ฮะ
เออเป็นอย่าง
ปออยู่ไหนปอ
ยายเช็ดน้ำมูกให้ก่อนเร็ว
มานี่มาน้องเพชร เพชรหรือพลอยพี่พลอย ผมไหม
กินในนั้น
เอา
เดี๋ยวถ้าพ่อไปให้
โอเค
ไม่ได้ไปใส่มา เปลี่ยนเสื้อได้ยัง
ปอย
มาประวิตรประวิตรประวิตรอันนี้ให้
ปอย ปอยไหนปอย
พลอยอยู่นี่
อ้าว เป็ด
พี่พลอยอยู่นี่ค่ะยาย
แม่เช็ดให้อุ้ยนอนนอน
ไหนไหนไหน
เนี่ย อันทิชชู่
โอ้โหอยู่กับคุณแม่นน
อุ้ยนอนนอนนอน
นอน
นอนนอน
มันเดี๋ยวมันก็ไหลออกอีก อันนี้ใครอันนี้ปัด
มา
มัดมามัดมา
มาพะนะ
อันนี้มาร์ท
มัดมา
ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ เขาไปในห้องเป็น ไปหื่อพาขึ้นหาป๊าป๊า
โอ
ดี
ป๊าป๊า
้ แต่ยังหูนั้นว่าในห้องนี้ต้องมีแม่กับพ่อเนาะ
อ่ะ กับเขาเจ้าเพียบเลย
นี่ใส่ค่ะ
อ้อมหมู
พี่
เออคอยเป็นผู้อ้อมยาเป็นผู้ซอย
คุณนะ
อ่า
นิว
อันผู้จัดการโอมาเฮ็ดอันไข่ตุนให้ต้มไก่อัน
นิวสวัสดีค่ะ
อ่าต้มไก่อะไรนะข่า
น้อง น้องบัวยังไม่ได้กินข้าวเว้นอยู่เนี่ย
อืม เรียกมากินด้วยกันเลย
เออ เอาขึ้นเรียกกินขี้มูก
เข้าครัวเองเลยผู้จัดการโอเจ้า